เขาไปมี เมียใหม่
แม่ ถ้ามันอยู่ในวังหลวง เกรงว่าจะเป็นอันตราย ต่อรักของข้าเทพเทพิน ให้มันไปไกลๆจากในวังเราจะได้มีเวลาทำคะแนนกับศรีสุภักดิ์ คุณพลสอนเพชรจงฟัง
พระพุทธเจ้าค่ะ
ความดิบความดีในครั้งนี้ ที่เจ้าไปรับตัวคู่มั่นเรามา เราจะตบรางวัลให้เป็นอย่างงาม
แล้ว
โดยการ ให้พักราชการสามเดือน
สวย
ไม่ต้องมาขึ้นเฝ้าเรา ส่วนไอ้ยาว
จ๋า
ความดิบความดีมึงก็มี
ขอบพระทัย
จะขออะไรไหม
เอ่อขอ
ขออะไร
ขอตังค์สามพัน
ขอไปทำอะไร
ขาดสามพันจะส่งฟอร์จูเนอร์สักหน่อย
ถ้าอยากจะได้สามพัน ให้เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาจำนำกู
โอ้โห
ใจเอ
อัตคัดถึงก็จำนำหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วสิ
่ย ใครจะเท่า อกใจเอ่ยใครจะเท่า ดังตัวเราสอดเพชร
กลับบ้าน
ออกจากเขตนครไปหาพี่กัน
เดี๋ยวไปหาน้องกูด้วยที่แพ้ทำงานอยู่ครับ
น้องยา เรวดี
กูนี่หรือมนทยา
มุทยา
เอ่ยมาต่อตีไม่ยกให้อีลาวดี ลานีข้า
ข้าไม่ให้อายเออเอ่ยวายที่ว่าทำร้อนรนไอ้มนทยา กล้าอวดดี
เราขอตาเอ่ยทำไมตรีอันตัวข้าสุขยี ไม่หนีนาง
ถ้ามึงส่งตัวอีราวดีมา พุ่งกลางตรงหน้าเป็นหน้ากอง
ถ้าอยากได้อีลาวดีก็เอาหัวพวกมึงมาแลก
ฆ่ามันฆ่ามัน
ระวังตัวด้วยทหาร
อย่าถอยไปจากหน้าปีกา บุกเข้าสู่พุ่งกลางและชิงตัวอีราวดีมาให้กูให้นะเข้ามาเฮ้ย
ตกลงกันไม่ได้ก็ต้องใช้วุธเข้า
ไอ้เจ๊ ไอ้พระมนทยา
ฟันกัน
มาเข้ามา
เอา เฮ้
ใครจะไปหนุ่มไปหล่อเหมือนกับอาดิเทพลุ่งฟ้าเขาล่ะ
เออ
ฟ้าลุง
มันสลับกันไปยังไงวะ
กูดู YouTube
เป็นไงบล็อกแรกอาจจะดูขลุกขลาบล็อกที่สองพ่อแม่เริ่มเข้าใจทั้งกันและกันเริ่มสวยแล้วน้องผมเองแพ้เอาน้ำเสริมแขกหน่อยคนกลางนะเออ
คนนี้เหรอน้องเจ้านะ
เขาจะมีอนาคตน้องเอ้ย อ่าอ่าอ่าตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่เอาเอา
สูตรอธิบายทำใจลำบากแม่งสวยน่ารักถูกใจ ต็มที่ พี่ชัยธรอยากจะได้ งามงอนคืนถิ่น ฉันสวยเมื่อนางฟ้า จำแรง ลงมา จากแหลง
รับรางวัลจากคุณแม่ผู้มีพระคุณ
อมริน